สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบห้านาฬิกากันค่ะ เกิดเหตุสลิงยกตัวลิฟต์ภายในอาคารอเนกประสงค์วัดหนองหอยจังหวัดราชบุรีขาดจากชั้นสามและตกลงชั้นล่างสุดเป็นเหตุให้แม่บ้านเสียชีวิต หลังได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในลิฟต์ชั้นใต้ดินที่วัดหนองหอยตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีตำรวจและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชบุรีเดินทางไปที่เกิดเหตุและตรวจสอบภายในลิฟต์พบเสียชีวิต เป็นหญิงหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าจะนำร่างขึ้นมาได้เนื่องจากผู้เสียชีวิตมีรูปร่างอ้วนและช่องลิฟต์มีความคับแคบ จากการสอบถามแม่บ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อเวลา แปดนาฬิกาแม่บ้านที่ชื่อนางสาวสาวิตรีปลูกบุญทรงอายุ ยี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองทับสาม หมู่สิบ ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีได้นำอาหารเพื่อขึ้นไปถวายพระบนยอดเขาวัดหนองหอยในขณะที่ตัวลิฟต์ยกขึ้นไปชั้นสามได้ยินเสียงเหมือนลิฟต์ร่วงลงมากระแทกพื้นอย่างแรงเมื่อเข้าไปดูพบลิฟต์ร่วงอยู่ภายในชั้นใต้ดินแล้วจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที และจากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่พบสายสลิงที่ใช้ดึงตัวลิฟต์ขาดเป็นเหตุให้ลิฟต์ร่วงลงสู่พื้นอย่างแรงทำให้แม่บ้านเสียชีวิตทันทีทั้งนี้จะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอย่างละเอียดต่อไป ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะเกิดไฟป่าในภาคตะวันตกของออสเตรเลียเผาผลาญพื้นที่ป่าไปแล้วหลายหมื่นไร่ ออสเตรเลียกำลังเกิดไฟป่าในหลายรัฐโดยล่าสุดเกิดไฟป่าในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียเมื่อวานนี้โดยบริเวณเกิดไฟป่าอยู่ชานเมืองเพิร์ธไปทางเหนือทำให้ต้องอพยพชาวบ้านหลายครัวเรือนขณะที่ทางการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายร้อยคนเพื่อพยายามควบคุมไฟป่าไม่ให้ลุกลามหลังจากไฟได้เผาผลาญบ้านร้างอย่างน้อยสองหลังและพื้นที่ป่าไปกว่า สี่หมื่น ไร่ แม้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเกรงว่ากระแสลมที่กำลังเปลี่ยนทิศทางจะทำให้การควบคุมไฟป่าทำเป็นไปได้ยากขึ้นแต่ก็ยังมีความหวังว่าจะสามารถควบคุมไฟป่าได้ภายในคืนวันนี้ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงแล้วนะคะกลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่จากทางสถานีสำหรับวันนี้ดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ ห้า รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม ข้อที่ หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน